สาวมนเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะไอ้ตัวเล็กไปอยู่ตรงป้ามนที่โลก
คือแป้งร่ำแบบ มันกินทุกอย่าง เมื่อวันก่อนน่ะ แช่ข้าวไว้ในหม้อ มันมาแล้วมันไม่มีผลไม้กิน มันก็ดมทุกอย่างนั่นแหละ มันก็ไปเห็นข้าวในหม้อ มันก็กินข้าวแช่ในหม้อจนเกลี้ยง
ข้าวสารนะนะที่เป็นข้าวสารนะนะโอ้โห
ข้าวสารใช่ข้าวสาร มันแช่ในหม้อมันก็ไปกิน
ไอ้ตัวเล็กขำชอบใจ
<laughs> พอเมื่อวานมันมาแล้ว ก็เลย ข้าวแช่ก็เลยเอาไปไว้ในบ้าน ปิดกระจกไว้ไม่ให้มันเข้าได้ อุ้ยเมื่อวานนี่เอาหัววิ่งชนกระจกเลย
ใครแป้งร่ำอะ
แป้งร่ำคือจะเข้าครัวให้ได้อ่ะ
รู้แล้วคันนี้ว่าแหล่งกินอยู่ไหน
แล้วทีเนี้ย พอวนแล้วมันไม่มีอะไรกินเว้ยมองไปเห็นอาหารแมวในถ้วย กินอาหารแมวเฉย
<laughs>
กินจนหมดเกลี้ยงเลยอาหารแมวไม่เหลือไม่แต่เม็ดเดียว
ป้ามนบอกให้หนูเอาไปเลี้ยงนะลูกเอาไหม
แล้วหนูจะเอาไหมป้ามนเอายกให้เอาไปเลี้ยงเอาไปไหม
ไม่เอาค่ะ
ต้องนึ่งข้าวให้กินด้วยนะ <laughs> ต้องนึ่งข้าวให้แป้งร่ำกินด้วย แล้วหนูทำไข่เจียวเป็นไหม
ทำเป็นค่ะ
ไข่เจียวราดข้าวแป้งร่ำชอบมากเลย <laughs>
<laughs> โดยตัวเล็กขำโดยตัวเล็กขำ
แล้วเวลาหนูนั่งกินข้าวนะลูกนะมันก็จะมาร่วมวงด้วยแหละ <laughs> มานั่งกินกับคนเลยเวลามันหิวข้าวอ่ะ แล้วหนูตำส้มตำเป็นไหมลูก
เป็นค่ะ
แป้งร่ำอ่ะมันอยากชิมด้วยแหละ
<laughs>
<laughs> มันจะชิมส้มตำด้วย แล้วที่บ้านหนูปลูกผลไม้อะไรไว้ลูก
มะม่วง แล้วก็ฝรั่ง
ต้นไม่สูงใช่ไหมลูก พอดีแหละแป้งร่ำชอบแป้งร่ำจะไปเก็บกินคาต้นเลยแล้วลูกหนูไม่ต้องกินปลูกไว้เยอะๆฝรั่งป้ามนมันก็กินมากอกน้ำป้ามนมันก็กิน
เพราะว่าแป้งร่ำเป็นวัวพิเศษไง
แล้วมะม่วงป้ามนนะป้ามนเหลือไว้ว่าเดี๋ยวรอให้มันสุกอีกหน่อยนึงเว้ยเดี๋ยวป้ามนจะไปเก็บมากิน พอมาวันรุ่งขึ้นมา หมดไม่เหลือสักลูก
นี่คือวีรกรรมแป้งร่ำนะคะ FC
มันกินจนเกลี้ยงเลยอ่ะ
วีรกรรมแป้งร่ำนะไม่ ธรรมดานะ
กินแม้กระทั่งยอดมะม่วง แล้วทีเนี้ยมันไม่กินอะไรหนูรู้ไหมลูก ของที่มันไม่กินอ่ะ หญ้าที่ขึ้นงามๆอ่ะมันไม่กิน <laughs> แป้งร่ำมันไม่กินหญ้านะ
ทำไมอะ อ๋อ แบบ <laughs> หัวสูงกินอาหารของคน
แป้งร่ำแล้วสมมติว่าแป้งร่ำมันหุงข้าวกินเองเป็นหนูว่ามันจะทำไหมลูก
ไม่ทำค่ะ
มันเดินเข้าครัวป้ามนทุกวันเลยครัวนั่นแหละ ป้ามนก็เอากระเทียมแฝนไว้ใช่ไหม มันไปกินกระเทียมจนหมดเลย
จริงป่ะนะ
<laughs> จริง
โอ้โหกระเทียมดิบๆอะไรเนี่ยนะ
ใช่กระเทียมมากินจนเกลี้ยงเลยไม่เหลือเลย
โอ้โห
ดีนะหอมแดงมันแฝงอยู่ไกลอ่ะ
โอ้โห
<laughs> ถ้าหอมแดงแฝงอยู่ใกล้อ่ะไม่เหลือ
ต้องเอาพริกให้แมงลำกิน
<laughs> มันกินแล้วลูกมันเคยกินแล้ว
พริกอะไร
<coughs> พริกแห้งตากพริกแห้งไว้ในกระจาด
โอ้โห
เราก็คิดว่าเอ้า กินได้กินเลยกินสิ มันกินจริงๆกินพริกแห้ง ในกระจาด
โอ้โห
หมดเกลี้ยงเลยลูก <laughs> แล้วมันไม่รู้จักเผ็ดด้วยนะ แปลกเว้ย ไอ้สะเดาขมๆกับขี้เหล็กขมๆกินได้ไม่รู้จักเผ็ด เอ้ยไม่รู้จักขม พริกก็กินได้ไม่รู้จักเผ็ด แล้วชะอมอ่ะไม่ต้องกินหรอกคนที่ปลูกไม่ต้องกิน
เหรอ
ยอดชะอมไม่เหลือเพราะอะไรอ่ะ
แป้งร่ำ
แป้งร่ำหวดหมดเลยยอดชะอม
แล้วแป้งร่ำไม่โดนน้ำ
ไม่สนลูกมันไม่สน แป้งร่ำนี่ไม่กลัวอะไรเลยแป้งร่ำกลัวอย่างเดียวคือกลัวหญ้างามๆไม่กิน
เออไอ้ที่เป็นอาหารของวัวจริงๆก็ไม่กิน
ไม่กิน
กินอะไรที่เป็นของคนเนี่ยนะ
แล้ว ลำไยป้ามนอ่ะ ปีนี้ไม่ได้กินหรอกลำไยอ่ะ <laughs> มันอยู่หน้าบ้านมันอ่ะ
เดอเดอ
มันอยู่หน้าบ้านมันเดินออกมาปุ๊บมันพุ่งใส่ต้นลำไยก่อนเลย
เดอไอเซลขำไอเชล ขำ
ป้ามนก็กล่าวว่าโอ้ยปีนี้จะได้ขายลำไยปีนี้จะได้ขายมะกอกปีนี้จะได้ขายมะม่วง
เสร็จแป้งร่ำหมด
<laughs> สุดท้ายแล้วไม่ไหวแล้วไป
หนูเอาไปเลี้ยงนะ
หนูจูงไปเลยลูกไป <laughs> ไปจูงไปเลย
ป้ามนให้ฟรีลูก เอาไหม
ไปพ่อเลี้ยง
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
<laughs> มันจะไปแย่งไข่เจียวหนูกินใช่ไหม <laughs> เป็นอย่างนี้แหละนี่อีกตัวหนึ่งเนี่ย อีกตัวหนึ่งเหมือนกันเนี่ย ของเล่นนี้เล่นนะ มันจะเล่นกับคน มันจะหยอกคน
อ๋อ เออเล็บแหลมมากเลยเล็บคมมากเลย
ของเล่นเต็มบ้านไม่เล่น หยอกคนอย่างเดียวเล่นกับคนอย่างเดียว
โอ้
เออ
ย
ไปอุ้มไปลูกอุ้มไปอุ้มไป
เอาไปเลี้ยงแต่ป้าล้อมว่าไม่สบาย
อุ้มไปเลย
ป้าล้อมเลี้ยงอะไรไม่ได้สิ่งมีชีวิตเลี้ยงไม่ได้
เดี๋ยวป้ารอมไม่อยู่บ้านนี่แหละเดี๋ยวจะไปโผดบ้านป้ารอมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าล้อมจะทำรั้วให้สูงลิบเลยไม่ให้ใครปีนป่ายได้เลย
โอ้ย โยนไปเลยโยนไปอยู่บ้านป้ารอมเลย
โดยเฉพาะแป้งร่ำนี่ห้ามเข้าบ้านป้าล้อมเลยแหละ
โอ้ถั่วจนหมดเลยมันกัดกินอ่ะมันกัดกินยอดถั่วใบถั่วกินสารพัด
ของป้าล้อมอีกหน่อยทำค้างถั่วดีๆที่พ่อหนูทำถ้าแป้งร่ำไปไม่เหลือ
แล้วมะเขือเทศป้ามนนี่หนูคิดว่ามันจะเหลือไหมลูกถ้ามันเดินมาอีกรอบนึงอ่ะ
ไม่เหลือค่ะ
เออ
<laughs> กำลังแดง
ถ้าไม่มีอันนี้ไม่เหลือ
เออ
ไม่เหลือมันไปได้ไปได้หนูเห็นหนูสังเกตเห็นกระถางต้นไม้ไหมลูกป้ามนเอามาทำอะไร
กันแป้งร่ำอะค่ะ
ป้ามนก็กะว่ามันจะมุดเข้าไม่ได้ ที่ไหนได้ลูกมันเดินข้ามวิ่งปุ่งใส่ประตูเลยกระจกเลยถ้าไม่มีประตูกระจกแบบมันจะทะลุเข้าครัวเลยลูกหุงข้าวกินเองเลย
เหรอ เหรอ อืม อืม
<laughs> น้ำลายเต็มกระจกเมื่อวานนี่เลียประตูมันจะเปิดประตูเองค่ะลูกไปเอาลิ้นเลีย
สามมนคุยกับลูกชาตรี <laughs> ลูกชาตรีขำโอ้ยขำไอ้ตัวเล็กขำ
โอ้ ย ไม่คิดเลยว่าแป้งร่ำมันจะขนาดนี้
แต่นี่มันเรื่องจริงนะเนี่ยที่พูดเนี่ย
เลิกกิน
ถ้าแป้งร่ำ ใช้ลิ้นเกาะแล้วเปิดได้เหรอ
ไปดูในคลิปป้ามนเลยหลักฐานมีมันเอาหัวชนประตู
เอาเหรอ
ใช่หลักฐานมีเมื่อวานแล้วก็หลักฐานที่มันกินอาหารแมว
เออแต่ตอนนั้นนะที่อาชั ยป้อนนมอะเนาะ ดันเอาแบบเอาอันนี้แหละชนอาชัยตลอดเลยแบบ
ใช่
เหมือนแบบว่าบอกว่าจะกินอะไรอย่างเงี้ย
เร็วๆหน่อยไม่ทันใจเร็วๆหน่อยอย่างเงี้ย
เออ
แล้วป้ามนพามันไปเดินกินหญ้านะลูกนะ ป้ามนเดินไปป้ามนก็หยุดปุ๊บ พอป้ามนหยุดปุ๊บมันก็หยุด <laughs> มันไม่เดินมันก็เอาหัวมันมาดันป้ามนคล้ายๆว่าไปสิไปสิ ป้ามนไม่ไปมันก็ไม่ไป มันไล่ให้ป้ามนวิ่ง อ้อม วิ่งรอบสวน ป้ามนก็วิ่งรอบสวนจนเหนื่อยเลย ป้ามนนี่ตัวนี้แหละท้องอุ้ยท้องป่องเลย
อะไรอะ
แมว
ท้องแก้ว
ท้อง
แมวแมวที่ไหนอีกอะ
ไม่รู้มาจากไหนไม่รู้มันมาจากบ้านหนูไหมลูก
เออมีแมวท้องมาอีกแล้ว
มาท้อง
อุ้ยตายเลยบ้านเนี่ย
เดี๋ยวป้ามนไม่เดี๋ยวป้าลอมไม่อยู่นี่แหละจับโยนไปเลยข้ามฝั่งไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำรั้วให้สูงรีบเลยให้สูงแบบมองไม่เห็นอะ
ว่า สงสัยนะ จะคลอดลูกบนหลังคานี่แน่ๆตอนนี้ป่องแล้วนะหนูเห็นอยู่ใช่ไหมลูกเมื่อกี้เนี่ยท้องใหญ่ๆเลยอ่ะ
โอ้โห
<laughs> โอ้ย
โอ้โห แมวพวกสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมันรู้ไงว่าบ้านเนี้ยรักสัตว์ใจดีไง
บางทีก็งูก็ไปอยู่กับป้ามนนะงูอ่ะ
เออ
หนูชอบงูไหมลูก ไม่เอาเลยเหรอ โอ้ยมันมาเล่นกับป้ามนบ่อยมากเลยคำแก้ว
FC อย่าสงสัยนะว่าทำไมแอดลอม
หนูรู้จักคำแก้วไหม
ฮะมน
ฮะ
ว่าทำไมแอดลอมไม่ค่อยได้มาบ้านสาวมนกับแอดชัยอะ นอกนอกเหนือจากที่ว่าอากาศมันร้อนหรือไม่ก็ทำคลิปกันแล้วมาก็คือถ้าคุยกันมันจะเข้าในคลิปใช่ไหม มีงูมีตุ๊กแกโหมันเยอะมากนะ
คำแก้วมาอยู่เนี่ย
FC ไม่มาดีกว่า
สารพัด ตอนนี้จะเป็น
สวนสัตว์
สวนสัตว์
ถ้ามันไม่อยู่บ้านแมวขึ้นไปอยู่ตรงนู้นมันปีนได้ต้นไม้
<laughs> เหรอ
สูงถึงต้นมะพร้าวเลย
แมวปีนได้เหรอ
หนูเห็นที่ไหนอะ
บ้านหนู
โอ้
เหรอ
แมวมาปีนต้นมะพร้าวใช่ค่ะม้าตัวใหญ่ๆมันวิ่งมาแมวก็เลยปิ้วขึ้นไปที
มันหนีหมาใช่ไหมลูก โอ
โอ
เดียว้
มันหนีภัยมันหนีภัยมันลี้ภัย
้
ถึงว่าแมวมันมาอยู่บ้านป้ามนแล้วมันไปอยู่บนหลังคานู่นมันหนีหมานี่เองใช่ไหม
โอ
เพราะบ้าน้ป้ามนมันปลอดภัยที่สุดเลยอ่ะสำหรับสัตว์ <laughs> แต่ไม่ปลอดภัยเลยสำหรับป้ามน
<laughs>
ไม่ปลอดภัยเลยป้ามนไม่มีรั้ว
พอดีกว่ามั้งถ้าเกิดถ้าคุยยาวไปกว่านี้นะ FC วีรกรรมบ้านสาวมนนี่เยอะมากเลยนะ
คือปลอดภัยสำหรับสัตว์เลี้ยงทุกอย่างเลยแต่ไม่ปลอดภัยสำหรับคน
แมวก็มา งูก็มาแป้งร่ำก็สุดซ่านะวีรกรรมแป้งร่ำนี่สุดยอดนะคะทุกคน
เดี๋ยว สักวันหนึ่งเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะ ป้ามนก็จะนั่งอยู่ในบ้าน แล้วงูมันก็จะหย่อนคอลงมาแลบลิ้นลงประตู
โอ้โห โอเค FC แอดลอม <laughs> ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะถ้าไม่อย่างนั้นนะ วีรกรรมต่างๆก็จะมาอีกเยอะเลยนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ให้กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวป้ามน
ว้าวตอนนี้สาวมนเอาเสื้อผ้ามาให้ลูกสาวชาตรีนะคะ FC เสื้อผ้าใครนะมน
ของหนูเอง
อ้าวพี่เห็นทำไมตัวมันน้อยๆนะ
ก็หนูตัวเล็ก
โอ้โหขอดูตัวอย่างสิ
หนูตัวเล็ก
โอ้โห
หนูใส่ได้เนี่ย
ตอนนี้ยังใส่ได้อยู่ไหม
ใส่ได้
จริงเหรอ
จริง
อุ้ยตอนนี้โตเป็นสาวแล้วเนี่ย
อันนี้ ของหนู
โอ้โห
เนี่ย
ตัวเล็กตัวน้อย โอ้โห
หนูใส่ได้นะลูกเนาะ
เยอะเลยนะ
พอดีเลย
โอ้น่ารักเลยเนี่ย
โอ้ป้ามนตัวแค่นี้เหรอโอ้โห
จริงๆน่ารักนะเนี่ย
ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าป้ามนจะตัวแค่นี้โอ้โห เนี่ย เป็นไปได้ยังไง
เออ แต่น่ารักทั้งนั้นเลย
เป็นไปได้ไง
ตัวน้อย
เป็นไปได้ไงป้ามนตัวแค่นี้โอ้โหยุง
ๆหนูใส่เป็นใช่ไหมลูกบางตัวมันก็เอาเป็นเสื้อกั๊กได้
นี่เอาใส่เสื้อซับข้างในอะลูก
เนี่ยสวมเลยสวมมุดมีเสื้อข้างในแล้วหนูก็เอานี่สวมอีกทีนึง
ลองสวมดูสิ ใส่
เขาคิดว่าใส่เสื้อในมั้ง ไม่ใช่ใส่เสื้อในแบบนั้นนะเออแบบมีเสื้อข้างในตัวนึง
เสื้อซับข้างในไง
ใส่เสื้อข้างในตัวนึงแล้วก็อันนี้ใส่ข้างนอก
อันนี้หนูก็ยังใส่เนี่ย
ไหน เออใช่
ใส่ได้พอดี
อุ้ยพอดีเป๊ะ
เออ
เฮ้ย
กำลังเป็นสาว โอ้เสื้อผ้าเยอะเลยสบายเลยลูกไม่ต้องซื้อเลยอีกนานเลย
เยอะเลยลูก
มีของพี่มั้งไหม พี่ก็กำลังโตเป็นสาวอยู่เนี่ย
ของพี่รอมเหรอยกให้พลังเลย
ไป พี่เนี่ยเป็นสาวอยู่ตอนนี้กำลังเป็นสาวอยู่ อืมสาวมนนะคะใจดีเอาให้ลูกชาตรี
ไซส์ XL ก็มี เดี๋ยวล้างนะ เดี๋ยวให้ป้ามน ยายก็ใส่ได้พ่อก็ใส่ได้ คนข้างบ้านก็ใส่ได้
ตกน้ำเอาเด้อ
กลัวความจริง
กลัวมันพังไปเนาะ
แล้วไม่ใช่วิชาตัวเบาเอื้อ
โอ้โหวิชาตัวเบา
พ่อสอนมา
แต่น้ำหนักมันก็อยู่ในตัวมันก็ไม่ได้ไปไหนนะ แกะให้พ่อนะ ของพ่ออันเส้นมาม่าของหนูอันไหนก็แกะเตรียมไว้ให้พ่อเดี๋ยวพ่อมากิน น้ำเย็นถ้าไม่พอบอกป้านะเรียกป้าได้บอกได้ จะเอาอะไรก็บอกนะลูกนะ โอเค ชาตรีเปิดแล้วไอตัวเล็กอยากกินทุเรียนใช่ไหมลูก ตอนนี้กำลังกรอบนอกนุ่มในใช่ไหม เดี๋ยวว่าอีกสักวันหนึ่งก็พอดีแหละ โหชาตรี กินได้